สวัสดีครับ ผม BENG READ A BOOK นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาต่อกันใน wave ที่ 2 ของสงครามไวกิ้งและอังกฤษกันต่อเลยนะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหากันนะครับหากข้อมูลที่ผมได้เตรียมมาเนี่ยมีการผิดพลาดผิดเพี้ยนประการใดเนี่ยผมต้องกราบขออภัยล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยนะครับและต้องขอรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยให้กำลังใจนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าทุกคนพร้อมฟังกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ โดยต้องขอเริ่มจากเค้าเดิมจากตอนที่แล้วกันก่อนนะครับ หลังจากที่เกาะบริเทนเนียหรือว่าเกาะอังกฤษเนี่ยนะครับสามารถกอบกู้ดินแดนที่ถูกพวกไวกิ้งลุกรานและยึดครองดินแดนไปได้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับตั้งแต่ยุคของ King Alfred the Great ที่สามารถต้านทานการบุกยึดครองดินแดนจากพวกไวกิ้งที่ทำให้เกาะอังกฤษเหลือดินแดนส่วนสุดท้ายไว้นั่นก็คือเวสเซ็กซึ่งเป็นเสมือนฐานทัพและความหวังสุดท้ายของชาวแองโกลแซกซันจนสุดท้ายเนี่ยสามารถที่จะกอบกู้ดินแดนส่วนตะวันออกและกลางของเกาะอังกฤษกลับคืนมาได้ และส่งบัลลังก์นะครับต่อไปยังรุ่นลูกอย่าง King Edward the Elder ผู้ที่รับเจตจำนงของพ่อที่จะกอบกู้ดินแดนจากพวกไวกิ้งต่อไป จนสามารถบุกทะลวงและยึดดินแดนนอร์ททัมเบียทางตอนเหนือได้ในเวลาต่อมาครับ และพร้อมกับส่งมอบบัลลังก์ต่อไปยังรุ่นลูกอย่าง King Athelstan ที่สามารถรวบรวมทุกส่วนของแผ่นดินในเกาะแห่งนี้ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และทำให้ตนเองนั้นกลายเป็น The First King of England หรือกษัตริย์ของเกาะอังกฤษคนแรกในประวัติศาสตร์ และอีกทั้งนะครับยังเข้าตีสกอตแลนด์ให้ยอมศิโรราบอยู่ภายใต้การปกครองของตนเอง จนทำให้เกาะอังกฤษแห่งนี้นะครับสิ้นอำนาจของพวกไวกิ้งไปในที่สุดนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือ recap สั้นๆก่อนนะครับจากประวัติศาสตร์สงครามระหว่างอังกฤษและไวกิ้งนะครับในตอนที่ผ่านมานั่นเองครับ แต่ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพียง wave แรกของสงครามอันยาวนานระหว่างไวกิ้งและอังกฤษเพียงเท่านั้นครับและสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นไทม์ไลน์ที่สำคัญ ที่จะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์จากเดิมไปทั้งหมดตลอดกาลเลยครับ โดยเริ่มต้นจากที่ King Athelstan ได้สวรรคตไป และส่งมอบบัลลังก์ให้กับ King Edmund นะครับผู้ซึ่งเป็นพี่น้องต่างบรรดาของตนเองนั่นเองครับ และตลอดระยะเวลาที่ King Edmund เนี่ยได้ปกครองอังกฤษนั้นนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้สูญเสียดินแดนทางตอนเหนือนอร์ททัมเบียไปครับ โดยเกิดจากการประสบปัญหานะครับในการปกครองดินแดนที่ใหญ่ขึ้น พร้อมกับมีศัตรูที่มากขึ้นด้วยครับ จึงยากที่จะดูแลป้องกันให้ครอบคลุมทั่วทั้งเกาะได้ครับ ซึ่งทำให้ King Olaf นะครับเจ้าเก่านะครับที่เคยปราชัยในสงครามเดอะบรูนันเบอร์ให้กับ King Athelstan ไปแล้วเนี่ยได้เล็งเห็นโอกาสและเข้าบุกตีทางตอนเหนือนอร์ททัมเบียอีกครั้งหนึ่งครับ และหลังจากนั้นนะครับ King Olaf เนี่ยก็ได้รับชัยชนะกลับมา และทำให้อังกฤษเนี่ยนะครับต้องสูญเสียดินแดนทางส่วนเหนือเนี่ยให้กับพวกอังกฤษเป็นอีกครั้งจนได้ในที่สุดครับมิหนำซ้ำนะครับโอลาฟเนี่ยยังเดินหน้ารุกต่อไปนะครับและเข้าบุกยึดดินแดนในส่วนกลางของเกาะอังกฤษอีกด้วยครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่โอลาฟเนี่ยยังปกครองดินแดนที่ยึดมาได้นั้นนะครับเรียกได้ว่าเอ็ดมันเนี่ยไม่สามารถที่จะกอบกู้ดินแดนที่สูญเสียไปได้คืนเลยครับแต่ทว่าในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ King Olaf เนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงนะครับในปีคริสตศักราชที่ 942 ครับจึงทำให้เอ็ดมันเนี่ยนะครับได้เล็งเห็นโอกาสครับและสามารถเข้าบุกยึดดินแดนในส่วนกลางและเหนือนอร์ททัมเบียทั้งหมดคืนได้นะครับในปีคริสตศักราชที่ 944 ครับเรียกได้ว่าถึงแม้ว่าตนเองนะครับจะไม่สามารถคงการปกครองอังกฤษไว้ได้อย่างต่อเนื่องก็จริงนะครับแต่ก็ยังสามารถกอบกู้กลับมาให้คนรุ่นหลังต่อไปได้ครับ และแล้วนะครับในกระทั่งในปีคริสตศักราชที่ 946 เนี่ยก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่เอ็ดมันเนี่ยได้มีการทะเลาะต่อสู้กันในระหว่างงานเลี้ยงฉลองในคืนคืนหนึ่งครับ ซึ่งผลลัพธ์นะครับก็คือเอ็ดมันนะครับได้พลั้งพลาดในการต่อสู้เข้าให้ครับและจบลงด้วยการเสียชีวิตไปในที่สุดครับพร้อมกับทำการส่งมอบบัลลังก์กษัตริย์แห่งอังกฤษเนี่ยให้กับเอ็ดเรดนะครับซึ่งเป็นน้องชายสืบทอดเป็น King เอ็ดเรดดูแลปกครองอังกฤษต่อไปครับ โดยในระหว่างที่ King เอ็ดเรดนะครับปกครองอังกฤษนั้นเนี่ยก็ได้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยนะครับการสูญเสียดินแดนเฉกเช่นเดียวกับเอ็ดมันผู้เป็นพี่ครับแต่ทว่าเหตุการณ์นั้นนะครับจะต่างออกไปครับเริ่มจากที่ผู้คนในดินแดนนอร์ทัมเบียนั้นนะครับเกิดไม่ยอมรับการเป็นผู้นำของเอ็ดเรดครับและจนสุดท้ายนะครับก็ได้ร่วมใจกันนะครับในการเลือกผู้นำที่มาจากความต้องการของตนเองนะครับนั่นก็คือเอริกบัตแอ็กซ์ครับผู้ซึ่งเป็นลูกชายกษัตริย์แห่งนอร์เวย์พร้อมกับขับไล่เอ็ดเรดนะครับให้พ้นจากการปกครองไปในที่สุดครับ แต่ทว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปนะครับเรียกว่าเป็นการแก้แค้นของทางฝั่งเอ็ดเรดเลยครับโดยในปีคริสตศักราชที่ 948 เนี่ยนะครับหลังจากที่เอ็ดเรดเนี่ยสูญเสียการปกครองของนอร์ทัมเบียไปแล้วนะครับเพื่อเป็นการแก้แค้นเนี่ยเอ็ดเรดนะครับก็ได้เข้าบุกตีนะครับแล้วก็ปราบปรามทำลายนอร์ทัมเบียจนราบคาบเลยครับจนทำให้ชาวเมืองนอร์ทัมเบียนนะครับที่อาศัยอยู่เนี่ยจำต้องยอมจำนนศิโรราบต่ออำนาจของเอ็ดเรดในที่สุดครับแต่ทว่านะครับเหตุการณ์เนี่ยก็เดจาวูเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับโดยชาวเมืองนะครับลึกๆในใจแล้วเนี่ยต่างก็ยังไม่ยอมรับการปกครองของเอ็ดเรดนะครับและในที่สุดนะครับในปีคริสตศักราชที่ 949 เนี่ยก็ได้ประกาศตั้งผู้นำคนใหม่อีกครั้งหนึ่งครับนั่นก็คือโอลาฟซิติซันนะครับผู้ซึ่งเป็นบุตรของ King โอลาฟที่เสียชีวิตไปนั่นเองครับแต่ทว่านะครับการแต่งตั้งของโอลาฟซิติซันในครั้งนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นเสมือนฉากบังหน้านะครับเพียงเพื่อให้เอริกบัตแอ็กซ์เนี่ยได้กลับมามีอำนาจและเป็นกษัตริย์ของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองครับซึ่งเอริกเนี่ยนะครับหลังจากที่ตนเองเนี่ยได้รับอำนาจและการหนุนหลังจากชาวเมืองแล้วนะครับก็ได้เริ่มทำการปลดโอลาฟออกจากกษัตริย์ครับแต่ทว่านะครับสิ่งที่เอริกทำไปนั้นเนี่ยย่อมทำให้เกิดผลกรรมตามมานั่นเองครับโดยในปีคริสตศักราชที่ 954 เนี่ยนะครับเพียงไม่นานหลังจากที่เอริกเนี่ยได้รับการหนุนหลังให้เป็นกษัตริย์แห่งนอร์ทัมเบียนะครับก็โดนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยนะครับผู้ปกครองสูงสุดในอังกฤษแห่งนี้เนี่ยปลดจากกษัตริย์นะครับและขับไล่ออกเป็นครั้งที่2ครับซึ่งก็ทำให้เรื่องนี้นะครับจบลงโดยที่เอริกบัตแอ็กซ์เนี่ยถูกบันทึกว่าเป็นกษัตริย์ชาวไวกิ้งคนสุดท้ายแห่งนอร์ทัมเบียในที่สุดครับและก็ทำให้อังกฤษเนี่ยนะครับมีความสงบสุขต่อมาเป็นเวลานานเลยครับ จนกระทั่งในปีคริสตศักราชที่ 952 นะครับบัลลังก์ของกษัตริย์อังกฤษนั้นนะครับก็ได้เปลี่ยนผู้สืบทอดนะครับเข้าสู่ยุคสมัยของ King เอ็ดการ์นะครับผู้ซึ่งมีฉายาว่า The Peaceful นะครับและเขานะครับก็เป็นบุตรชายของ King เอ็ดมันนะครับกษัตริย์องค์ก่อนหน้าเอ็ดเวิร์ดนั่นเองครับโดยในยุคการปกครองของ King เอ็ดการ์นะครับเรียกได้ว่าเกาะอังกฤษนะครับค่อนข้างที่จะสงบสุขเลยทีเดียวครับประชากรนะครับมีการอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับระหว่างทั้งชาวแองโกลแซกซันและชาวไวกิ้งครับโดยทุกคนนะครับได้อยู่อย่างปลอดภัยในเกาะแห่งนี้นะครับเป็นเวลานานร่วมนับ10 ปีเลยครับและกระทั่งบัลลังก์นะครับได้มีการเปลี่ยนผ่านไปอีกครั้งหนึ่งครับ จนบัลลังก์แห่งนี้นะครับส่งมอบไปยังคิงเอ็ดเวิร์ดที่2ครับผู้ซึ่งเป็นบุตรชายคนโตของตนเองนั่นเองครับและหลังจากนั้นนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นครับที่ทำให้เกาะอังกฤษเนี่ยต้องเข้าสู่หายนะอีกครั้งจนได้ครับโดยในปีคริสตศักราชที่ 978 นะครับคิงเอ็ดเวิร์ดที่2เนี่ยได้ถูกลอบสังหารและเสียชีวิตลงไปครับจึงทำให้บัลลังก์นั้นนะครับถูกส่งต่อไปยังเอเทเรสนะครับและแล้วนะครับอังกฤษเนี่ยก็เข้าสู่หายนะครั้งใหญ่นะครับเนื่องมาจากการที่ว่าเอเทเรสเนี่ยในระหว่างการปกครองนั้นนะครับการเมืองและสถาบันความเป็นกษัตริย์เนี่ยก็เริ่มที่จะลดน้อยลงไปแล้วครับจนทำให้เกิดการสั่นคลอนนะครับและเป็นผลเนี่ยทำให้ศัตรูจากภายนอกเนี่ยได้เริ่มมองเห็นโอกาสที่จะตกปลาใหญ่ในครั้งนี้ขึ้นด้วยครับซึ่งในที่สุดนะครับเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็เกิดขึ้นจนได้ครับโดยในปีคริสตศักราชที่ 980 นะครับศัตรูคู่รักคู่แค้นเจ้าเก่าเนี่ยชาวไวกิ้งของเรานะครับที่ข้ามทะเลมาจากทางฝั่งสแกนดิเนเวียนะครับได้กลับมาโจมตีเกาะอังกฤษอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปเป็นเวลานานเลยครับซึ่งจากการบุกในครั้งนี้นะครับทางฝั่งอังกฤษเนี่ยเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นอย่างดีครับและอีกทั้งนะครับยังมีการประเมินแล้วว่านะครับไม่สามารถที่จะต้านทานการบุกรุกของพวกไวกิ้งในครั้งนี้ได้ครับเนื่องมาจากการเมืองและกษัตริย์ที่อ่อนแอลงอย่างมากครับดังนั้นนะครับทางฝั่งอังกฤษเนี่ยจึงคิดวิธีการนะครับที่จะทำการหยุดยั้งการลุกรานของพวกไวกิ้งครับโดยทำการตัดสินใจนะครับที่จะจ่ายค่าบรรณาการเป็นเงินและทรัพยากรต่างๆเนี่ยเพื่อแลกกับการปกป้องรักษาดินแดนของเกาะให้คงอยู่ไว้ได้ครับซึ่งวิธีการจ่ายเพื่อปกป้องตนเองเนี่ยนะครับอังกฤษเนี่ยจำต้องจ่ายให้กับพวกไวกิ้งเนี่ยร่วมนับ10ปีต่อเนื่องกันเลยครับและมิหนำซ้ำนะครับยังมีการขอเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีอีกด้วยนะครับจนกระทั่งในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับในปีคริสตศักราชที่ 1002 เนี่ยเอเทเรสนะครับก็ไม่ยอมทนอีกต่อไปครับและอีกทั้งนะครับยังลุกขึ้นประกาศให้ชาวเมืองทั่วทั้งเกาะเนี่ยได้ทราบทั่วกันเลยนะครับว่าชาวเดนมาร์กหรือว่าชาวไวกิ้งทุกคนที่อาศัยอยู่ในเกาะแห่งนี้เนี่ยจะต้องถูกฆ่าและประหารชีวิตทั้งหมดเลยครับซึ่งสิ่งนี้นะครับก็กลายเป็นการประกาศกร้าวท้ารบนะครับและกลายเป็นชนวนศึกครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่กระจายออกไปนั้นนะครับเมื่อครั้นถึงหูของคิงสเวนฟอกเบียดผู้ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งเดนมาร์กก็ทำให้คิงสเวนนั้นเนี่ยโกรธอย่างมากเลยครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับในการสังหารหมู่ชาวไวกิ้งที่เกาะอังกฤษในครั้งนี้เนี่ยชาวไวกิ้งนะครับยังเชื่อว่ากันไฮนะครับผู้ซึ่งเป็นน้องสาวของคิงสเวนเนี่ยก็เป็นเหยื่อในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยเช่นกันครับนั่นจึงทำให้คิงสเวนไม่รอช้าพร้อมกับยกกองทัพไวกิ้งครั้งใหญ่เนี่ยเข้าบุกโจมตีอังกฤษทันทีในปีคริสตศักราชที่ 1003 ครับซึ่งทำให้อังกฤษนั้นนะครับไม่สามารถต้านทานกองทัพของคิงสเวนในครั้งนี้ได้ครับจึงทำให้เมืองหลายๆเมืองของอังกฤษนะครับต้องถูกเผาและปล้นสะดมเสียหายเป็นจำนวนมากเลยครับซึ่งการบุกโจมตีลักษณะนี้ของคิงสเวนเนี่ยก็เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับจนกระทั่งในปีคริสตศักราชที่ 1013 นะครับคิงสเวนเนี่ยตัดสินใจยกทัพขนาดใหญ่กว่าเดิมเพื่อเผด็จศึกทั้งหมดซึ่งจำต้องทำให้เอเทเรสนะครับหลบหนีไปยังแคว้นนอร์แมนดีทางตอนเหนือของฝรั่งเศสจึงทำให้คิงสเวนนะครับสามารถยึดครองบัลลังก์อังกฤษได้ในที่สุดครับแต่ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับคิงสเวนเนี่ยก็ดันต้องมาเสียชีวิตในปีเดียวกันนะครับหลังจากที่เข้ายึดเกาะอังกฤษได้แล้วครับ พร้อมกับส่งมอบบัลลังก์ต่อให้กับ King คนุตนะครับผู้ซึ่งเป็นบุตรนั่งบัลลังก์ต่อไปครับและหลังจากนั้นนะครับเมื่อเอเทเรสนะครับได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของ King สเวนเข้าให้เนี่ยก็ได้เห็นโอกาสนะครับและตัดสินใจรวบรวมกำลังพลนะครับเพื่อที่จะเข้าตีบุกยึดอังกฤษกลับมา ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมานะครับก็คือเอเทเรสนะครับสามารถที่จะกอบกู้ดินแดนของบรรพบุรุษกลับมาได้จริงๆครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับก็ทำให้ King คนุตเนี่ยต้องหลบหนีไปนะครับเพื่อที่จะไปสะสมกำลังนะครับและจะกลับมาล้างแค้นอีกครั้งหนึ่งครับเท่ากับว่าตอนนี้นะครับเกาะอังกฤษเนี่ยได้กลับมาถูกปกครองโดยชาวแองโกลแซกซันเช่นเดิมณขณะนี้แล้วครับและหลังจากนั้นมานะครับเวลาเนี่ยก็ได้ล่วงเลยผ่านไปจนถึงปีคริสตศักราชที่ 1016 นะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ King เอเทเรสเนี่ยสวรรคตครับและบัลลังก์ของอังกฤษนะครับต้องมีอันเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งบัลลังก์นี้นะครับก็ได้ถูกส่งต่อไปยัง King เอ็ดมันที่2ครับผู้ซึ่งเป็นบุตรชายของ King เอเทเรสนั่นเองครับแต่ทว่าเนื่องจากอังกฤษในตอนนี้นะครับสถานภาพอ่อนแอลงอย่างมากจากที่เคยมีกษัตริย์ที่แข็งแกร่งมาตลอดตั้งแต่ยุคของ King Alfred จนมาถึง King Aethelstan หลังจากนั้นมาเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่จะต้องเสียดินแดนจนไปถึงเสียบัลลังก์กษัตริย์หลายต่อหลายครั้งถึงแม้ว่าจะสามารถกอบกู้กลับมาได้ก็จริงนะครับแต่ทว่าความแข็งแกร่งที่เคยมีนั้นเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับซึ่งเมื่อย้อนกลับมาเข้าในเรื่องกันต่อนะครับหลังจากที่ King เอเทเรสเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับและเป็น King เอ็ดมันที่2เป็นผู้นั่งบัลลังก์แทนเมื่อศัตรูคู่รักคู่แค้นอย่าง King คนุตเนี่ยได้ทราบข่าวเข้านะครับก็ทำการเตรียมจัดทัพครั้งใหญ่อีกครั้งครับเพื่อเข้ามาช่วงชิงบัลลังก์ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยช่วงชิงมาได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับจนเกิดกลายเป็นสงครามที่ชื่อว่า The Battle of Assandun นั่นเองครับซึ่งสงครามในครั้งนี้นะครับจบลงโดยที่ King คนุตนะครับเป็นฝ่ายชนะไป และได้ทำข้อตกลงระหว่าง King เอ็ดมันที่2นะครับว่าแผ่นดินทั้งหมดบนเกาะอังกฤษเนี่ยจะต้องตกเป็นของ King คนุตนะครับเหลือเพียงเวสเซ็กให้กับ King เอ็ดมันเท่านั้นครับและหากระหว่างนี้นะครับใครคนใดคนหนึ่งได้ตายไปเนี่ยคนที่อยู่นะครับจะเป็นผู้ครอบครองทั้งหมดบนเกาะนี้ครับและลูกของคนคนนั้นนะครับจะเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ต่อไปครับซึ่งหลังจากที่สัญญาฉบับนี้ได้ตกลงกันไปแล้วนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นฟ้าลิขิตหรือว่าโชคร้ายของทางฝั่งชาวแองโกลแซกซันครับเพราะเพียงไม่นานหลังจากที่สัญญาฉบับนี้ออกไปนะครับ King เอ็ดมันที่2เนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปในที่สุดครับพร้อมกับมอบแผ่นดินทั้งหมดของอังกฤษเนี่ยให้กับ King คนุตนะครับผู้ที่สามารถปกครองทั้ง3ประเทศได้แก่อังกฤษเดนมาร์กและนอร์เวย์และอีกทั้งนะครับยังได้รับการยกย่องว่าเป็น King คนุต the Great หรือว่ามหาราชอีกด้วยครับซึ่งเมื่อมาถึงตรงนี้นะครับก็นับว่าเป็นอันถึงจุดสิ้นสุดของราชวงศ์เวสเซ็กซ์อย่างเป็นทางการนับตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่ 871 จนถึง 1016 รวมระยะเวลา 145 ปีเต็มพร้อมเข้าสู่ศักราชของราชวงศ์เดนมาร์กชาวไวกิ้งที่ปกครองอังกฤษในเวลานี้ครับ โดยหลังจากนั้นมานะครับราชวงศ์เดนมาร์กเนี่ยก็ได้ปกครองอังกฤษยาวนานอยู่หลายสิบปีตั้งแต่ในช่วงของ King คนุตในปีคริสตศักราชที่ 1016 จนกระทั่งเสียชีวิตในปีคริสตศักราชที่ 1035 ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า King คนุตเนี่ยมีบุตรอยู่ 2 คนนะครับที่มาจากต่างภรรยากันครับ โดยคนแรกนะครับก็คือฮาโลผู้เป็นพี่ และคนที่2นะครับก็คือฮาคนุตผู้ซึ่งเป็นน้อง ซึ่งหลังจากที่ King คนุตได้เสียชีวิตนั้นนะครับก็ได้แบ่งมอบบัลลังก์โดยให้ King ฮาโลเนี่ยเป็นผู้ปกครองอังกฤษ และ King ฮาคนุตนะครับเป็นผู้ปกครองเดนมาร์ก และกระทั่งในปีคริสตศักราชที่ 1040 หลังจากที่ King ฮาโรได้ปกครองอังกฤษเพียงไม่นานนะครับก็ได้เสียชีวิตลงทำให้บัลลังก์กษัตริย์ของอังกฤษนะครับได้ส่งต่อไปให้กับ King ฮาคนุตต่อมานั่นเองครับ และตอนนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสงสัยไหมครับว่าชาวอังกฤษหรือว่าชาวแองโกลแซกซันเนี่ย จะทำอย่างไรนะครับที่จะช่วงชิงบัลลังก์และแผ่นดินของตนเองกลับมาจากพวกไวกิ้งได้กันล่ะ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในการได้ดินแดนกลับมาคืนสู่ชาวแองโกลแซกซันครั้งนี้เนี่ยเป็นการได้มาแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยครับ โดยเริ่มจากการที่ King ฮาคนุตนะครับได้นึกถึงเรื่องการสืบทอดราชวงศ์จากตนเองต่อไป ซึ่งนั่นเป็นเพราะว่าฮาคนุตเนี่ยไม่มีบุตรนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับในปีคริสตศักราชที่ 1041 นะครับฮาคนุตเนี่ยจึงได้ทำการเรียกตัวของเอ็ดเวิร์ดผู้ซึ่งเป็นบุตรของ King เอเทเรสอีกคนนั่นเองครับ และเหตุผลที่เรียกเอ็ดเวิร์ดผู้ซึ่งเป็นบุตรของศัตรูผู้เป็นพ่อของตนเองกลับมานะครับ เนื่องจากว่าเอ็ดเวิร์ดและฮาคนุตนะครับมีแม่คนเดียวกันนั่นเองครับ เนื่องมาจาก King เอเทเรสนะครับมีภรรยาที่ชื่อว่าเอมมานะครับ และหลังจากที่เสียดินแดนให้กับ King คนุตไปนั้นเนี่ยไม่ทราบเช่นกันนะครับว่าไปคุยอะไรกันเข้านะครับทำให้ King คนุตและเอมมานะครับเกิดรักและมีลูกด้วยกันนะครับพร้อมกับให้กำเนิดบุตรชายที่ชื่อว่าฮักนุตมาครับเท่ากับว่าตอนนี้นะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีพี่ชายต่างมารดาฮักนุตนั่นเองครับและแล้วต่อมาในปีคริสตศักราชที่ 1042 เนี่ยสิ่งที่ชาวเมืองอังกฤษได้ฝันไว้ก็มาถึงครับ นั่นก็คือ King ฮาคนุตนะครับได้สวรรคตนะครับเนื่องมาจากเส้นเลือดในสมองแตก เพราะว่าเกิดจากการดื่มเหล้าเป็นจำนวนมากนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับจึงทำให้บัลลังก์กษัตริย์ของอังกฤษเนี่ยได้หวนกลับคืนสู่ราชวงศ์เวสเซกอีกครั้งหนึ่งครับก็คือเป็นการที่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยได้รับสืบทอดบัลลังก์ต่อกลายเป็น King เอ็ดเวิร์ดนั่นเองครับเรียกได้ว่าการกอบกู้แผ่นดินของบรรพบุรุษในครั้งนี้เนี่ยได้มาแบบงงๆไปเลยครับและอีกทั้งนะครับยังเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์เดนมาร์กที่ปกครองอังกฤษไปในที่สุดอีกด้วยครับ แต่ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับการสู้รบกันระหว่างอังกฤษและไวกิ้งเนี่ยยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะครับโดยหลังจากที่กษัตริย์คิงเอ็ดเวิร์ดเนี่ยได้ครองราชย์และปกครองอังกฤษอย่างสงบสุขนานหลายสิบปีนะครับและจนกระทั่งในปีคริสตศักราชที่ 1066 นะครับคิงเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลง และเรื่องของเรื่องเลยนะครับก็คือว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยไม่มีรัชทายาทผู้สืบบัลลังก์ต่อจากตนเองนั่นเองครับและดังนั้นนะครับสิ่งที่จะตามมาเนี่ยก็คือสงครามการแย่งชิง ในการที่จะเป็น king กษัตริย์คนต่อไปของอังกฤษนั่นเองครับซึ่งณขณะนั้นแคนดิเดตที่จะเข้ามาเป็น king นั้นนะครับหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 3 คนนะครับคนแรกก็คือฮาโรลด์ กอดวิงสันผู้ซึ่งเป็นขุนนางที่มีอำนาจและมีสายสัมพันธ์กับคิงคนุตซึ่งเรียกได้ว่าขุนนางหลายๆคนนะครับก็มองเห็นถึงความเหมาะสมนะครับว่าฮาโรลเนี่ยควรจะรับสืบทอดเป็น king ของอังกฤษคนต่อไปจากเอ็ดเวิร์ดครับ และคนที่2นะครับก็คือฮารานฮาร์ดานะครับผู้ซึ่งเป็น King of Norway เนื่องมาจากตนเองนั้นเชื่อว่าเป็นผู้สืบสายเลือดของกษัตริย์คิงคนุตนะครับซึ่งเดิมเคยเป็นผู้ปกครองทั้งอังกฤษเดนมาร์กและนอร์เวย์ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองครับและสำหรับคนสุดท้ายนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับคงจะเคยได้ยินชื่อนี้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือวิลเลียม The Duke of Normandy ครับโดยวิลเลียมนะครับได้ทำการอ้างสิทธิ์ตนเองนะครับว่ามีความสัมพันธ์เป็นเครือญาติรวมถึงยังเคยให้การช่วยเหลือกับเอ็ดเวิร์ดครั้นในตอนที่คิงเอเทเรสนะครับและลูกๆเนี่ยต้องหลบหนีไปยังนอร์แมนดีในช่วงยุคของคิงสเวนบุกเกาะอังกฤษนั่นเองครับและที่สำคัญนะครับเอมม่าเนี่ยผู้ที่เป็นแม่ของเอ็ดเวิร์ดนั้นนะครับยังเป็นน้องสาวแท้ๆของปู่วิลเลียมอีกด้วยครับดังนั้นนะครับจึงทำให้วิลเลียมเนี่ยสามารถอ้างสิทธิ์ในการรับสืบทอดอำนาจคิงของอังกฤษคนต่อไปนั่นเองครับซึ่งจากแคนดิเดตทั้ง 3 คนนี้นะครับสรุปแล้วผลลัพธ์ที่ออกมานะครับก็คือหวยดันไปออกที่คนแรกครับฮาโรลด์ กอดวิงสันนั่นเองครับซึ่งก็มีการเล่าไว้นะครับว่าในตอนที่เอ็ดเวิร์ดกำลังจะเสียชีวิตอยู่บนเตียงเนี่ยก็ได้ชี้นิ้วไปยังฮาโรลด์ครับและไม่นานนะครับเอ็ดเวิร์ดก็ได้เสียชีวิตลงไปครับหลายๆคนนะครับจึงเชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยต้องการที่จะส่งมอบบัลลังก์นี้เนี่ยให้กับฮาโรลด์ครับรวมถึงยังได้รับการสนับสนุนจากขุนนางให้เป็น king คนต่อไปอีกด้วยครับ และในปีเดียวกันกับที่เอ็ดเวิร์ดได้เสียชีวิตไปนะครับฮารานฮาดาดาเนี่ยนะครับก็ได้รวบรวมพลและยกกองทัพขนาดใหญ่นับ 10,000 คน และเรืออีก 300 ลำเนี่ยบุกเกาะอังกฤษเพื่อที่จะชิงบัลลังก์อังกฤษมาให้ได้ครับโดยในช่วงตอนแรกนะครับเขาสามารถรบชนะดินแดนใหญ่ๆเนี่ยไปได้ถึง 2 ส่วนเลยครับนั่นก็คือนอร์ททัมเบียและเมอร์เซียครับแต่ทว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับกลับโดนกองทัพของคิงฮาโร่เนี่ยยกทัพที่มีขนาดใหญ่พอๆกันเนี่ยเข้าโจมตีทัพไวกิ้งของฮารานครับ โดยสงครามในครั้งนี้นะครับเป็นการรบกันที่รุนแรงและมีจำนวนทหารที่มากมายปะทะกันซึ่งสงครามนี้นะครับถูกเรียกว่า The Battle of Stamford Bridge ณ กรุงลอนดอนนั่นเองครับโดยผลลัพธ์ในครั้งนี้นะครับจบลงด้วยชัยชนะของ King Harold Godwinson พร้อมกับการที่ King Harald นั้นได้เสียชีวิตลงจากการรบไปพร้อมๆกับทหารไวกิ้งของเขาอีกด้วยครับซึ่งสงครามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในครั้งนี้ถือเป็นจุดสิ้นสุดของมหากาพย์การต่อสู้กันระหว่างอังกฤษและไวกิ้งเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ถึงแม้ว่าสงครามระหว่างอังกฤษและไวกิ้งจะสิ้นสุดไปแล้วก็ตามนะครับการรบกันในเกาะอังกฤษนั้นยังไม่จบลงไปนะครับเนื่องมาจากในเวลาเดียวกันนั้นที่ฮาโลรบกับฮารานยังคงเหลือวิลเลียมอยู่นะครับซึ่งวิลเลียมนั้นก็ได้เข้าบุกเพื่อหวังจะชิงบัลลังก์มาเฉกเช่นเดียวกันครับและสุดท้ายนะครับเพียงไม่นานหลังจากที่ฮารานได้รับชัยชนะมาเพียง2สัปดาห์สุดท้ายก็ได้ต่อสู้กับวิลเลียมและได้พ่ายแพ้ถูกสังหารเสียชีวิตในสมรภูมิที่ชื่อว่า The Battle of Hastings ปิดฉากคิงฮารานผู้ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษเพียงระยะเวลาที่สั้นมากๆเลยครับและสุดท้ายนี้นะครับก็มาถึงบทสรุปของมหากาพย์แล้วนะครับซึ่งผู้ที่จะได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษก็คือ King William the Conqueror หรือวิลเลียมผู้พิชิตนั่นเองครับโดยจะเป็นผู้ปกครองอังกฤษให้อยู่อย่างสงบสุขพร้อมกับจบสิ้นของมหากาพย์สงครามไวกิ้งและอังกฤษในที่สุดครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอันจบเรื่องราวของสงครามอันยาวนานนะครับของอังกฤษและไวกิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากว่าข้อมูลที่ผมได้เตรียมมานั้นนะครับผิดพลาดผิดเพี้ยนประการใดนะครับต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและหากเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้กันนะครับอย่าลืมให้กำลังใจนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผม BENG Read A Book เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณและสวัสดีนะครับ